สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ แล้ววันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะมาพิสูจน์ก็เป็นคำแนะนำของเพื่อนๆทางบ้านนะครับ คือมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับแนะนำผมเข้ามาว่าถ้าเราอมน้ำเต็มปากนะครับ เต็มแบบ ปากจะระเบิดอย่างนี้เลยนะครับ อมจะไม่สามารถอมค้างไว้ได้เกิน สามสิบ วินาทีนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่เชื่อครับ ผมไม่เชื่อว่าจะไม่สามารถอมได้นานกว่านั้นครับ ผมว่าน่าจะอมได้นาน สองสาม นาที สี่ห้า นาทีก็อาจจะได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมจะมาพิสูจน์ว่าสิ่งที่เพื่อนๆแนะนำเข้ามาเป็นจริงหรือเปล่านะครับ โดยผมจะทดลองอมน้ำให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะครับ เรามาดูกันว่าผมจะทำได้กี่วินาทีนะครับ วันนี้ผมขอเอาน้ำก่อนนะครับ นี่จัดน้ำใส่ยางเลยครับ โอเค เอานะครับ ผมจะเอาให้เต็มปากที่สุดเท่าที่จะเต็มได้เลยนะครับ อืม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  อืมอืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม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  อืมอืม อืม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  อืมโอ้โห คือก่อนเริ่มทำนี่มันเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ทำจริงมันไม่ง่ายนะครับ มันปวดปากตรงนี้แล้วก็เมื่อยตรงกรามมากเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมเริ่มทำนะครับ จะเห็นนะเข็มวินาทีอยู่ที่เลขห้านะครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมไม่ไหวจะพ่นน้ำออกก็วนมาประมาณหนึ่งนาทีพอดีนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ ว่าสิ่งที่เพื่อนๆบอกมาว่าคนเราไม่สามารถอมน้ำเต็มปากมากๆเนี่ยได้เกิน สามสิบ วินาทีนั้นไม่เป็นความจริงครับ เพราะเมื่อกี้ผมอมได้หนึ่งนาทีนะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าสนุกนะ ผมอยากให้เพื่อนๆทางบ้านนะครับ ไปลองทำดูครับ ลองเอาน้ำเต็มปากแล้วจับเวลาดูนะครับ เรามาดูกันว่าเพื่อนๆจะทำได้กี่วินาทีนะครับ ทำแล้วมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าเพื่อนๆทำได้กี่วินาทีนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ ตัวผมได้แค่นาทีเดียวครับ ไม่ไหวครับ เมื่อยปากมากจริงๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่อยากให้ผมมาทำคลิปพิสูจน์แบบนี้อีก ก็คอมเมนต์บอกผมมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคัดเลือกว่าเรื่องไหนที่มันน่าสนใจมากๆจริงๆ ผมก็จะมาทำคลิปพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูกันแบบนี้อีกอย่างแน่นอนนะครับ อ๋อ แล้วเมื่อช่วงสักครู่นี้ที่ผมอมน้ำแล้วผมไม่สามารถพูดได้ครับ แต่ผมก็อูอาอูอาอูอาอย่างเงี้ย ผมลองดูกันว่าเพื่อนๆจะเดาออกไหมว่าเมื่อตอนที่ผมอมน้ำนั้นผมพูดว่าอะไรนะครับ ใครคิดว่าผมพูดว่าอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้เลยนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆจะเดาถูกหรือเปล่านะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง YouTube Channel ห้าห้าห้า Infinity เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดความสนุกและสาระแบบไร้ขีดจำกัดไปกับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ผมมีคลิปวิดีโอใหม่ลงทุกวันเว้นวันเลยนะครับ และจงจำเอาไว้นะครับ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็น ถ้ายังไม่ลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองครับ สวัสดีครับ